สวัสดีครับพบกับอาร์เช่นเคยครับวันนี้พบกับอาร์ตแน่นอนครับต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้ก่อนอื่นเลยนะครับพี่ๆรบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้พี่ๆได้ชมกันก่อนนะครับวันนี้อาร์ตจะพามาชมรถรุ่นไหนนั้นแน่นอนครับพี่ข้างหลังข้างหลังนี่เลยคันเบลเลอร์เลยพี่กับ Next Gen Ranger นะครับรุ่น Wildtrak นะครับคันนี้เป็น Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับราคาที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทยังไม่รวมชุดแต่ง body นี้นะครับพี่ๆสีรถคันนี้นะครับดำเนินการเปลี่ยนสีใหม่นะอ่ะเครื่องยนต์ก่อนเดี๋ยวแวะเครื่องยนต์แป๊บหนึ่งเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo สองร้อยสิบแรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับแรงบิดแรง torque สูงๆแบบนี้กับการขับเคลื่อนสี่ล้อแบบสบายๆแบบ full option นะครับ และเป็นเกียร์ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ part time นะฮะ สีรถคันนี้ทำการเปลี่ยนสีนะครับสีเนี่ยเป็นสี Concord Grey หรือสีเทาแรปเตอร์นะครับเป็นการ wrap สีพิเศษนะครับเป็นการทำสีขึ้นมาพิเศษเลยสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่ต้องการทำสีแบบนี้ติดต่อได้เลยนะ ด้านหน้าเหมือนเดิมเลยติดเข้า Wildtrak ติดให้เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนแค่ชุดกระจังหน้ากระจังหน้าเป็นของ Victor Mad Max นะครับทำลมสีเป็นสีดำด้านนะครับปกติจะมีสีดำด้านกับสีดำสีดำเงา ครอบกล้องด้านหน้าไว้เหมือนเดิมนะครับและยังมีเรดาร์นะครับทำงานเข้าคู่กับระบบ Stop and Go นะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ และมีระบบ Active Cruise Control นะครับขับตามคันหน้านะครับเบรกตามคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งได้ด้วยนะครับ มิติรถยกสูงขึ้น สาม นิ้วนะฮะเปลี่ยนชุดชุดสเกิร์ตด้านหน้าเป็นของ Victor นะครับ Victor ตัวนี้เป็น Victor เวอร์ชันที่สองนะจะมีตัวหนังสือคำว่า Victor ตรงนี้ให้นะครับและด้านหน้าก็ clean clean นะครับปิดไฟที่ปกติจะมีไฟตรงนี้เป็น mini แอล อี ดี ให้นะครับแต่ว่าปิดให้มันเป็นสีดำเพราะไม่ต้องการนะครับแต่ให้มีไฟทำงานก็คือไฟ C-clamp ด้านหน้านี่เองทำงานเข้าคู่กับหลอดไฟที่เป็นหลอดไฟ อ่า แอล อี ดี นะครับเป็นไฟต่ำไฟสูงเป็นลูกแก้วคนละลูกนะครับทำงานคนละรอบนะไฟต่ำไฟสูงแยกกันทำงานนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดด้านข้างนะครับด้วยเป็นชุดคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่ของ Victor นะครับเป็นตัวนี้เนี่ยขนาด หก นิ้วนะครับพี่ๆเพื่อให้ดูมิติรถมันดุดันและกูดูใหญ่มากยิ่งขึ้นแน่นอนครับรถคันนี้ยกขึ้น สาม นิ้วก็ต้องใส่ในส่วนของก้อนหนุนรองหัวโช้คเพื่อทำมิติรถให้สูงขึ้นนะครับปรับค่าของตัวรถให้ลอยขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ปีกนกเพื่อปรับองศานะครับเพื่อให้มุมค่ามุม K นะครับของหน้ายางสัมผัสพื้นถนนได้เต็มประสิทธิภาพและลดปัญหาการกินหน้ายางในอนาคตนั่นเองนะครับ เปลี่ยนล้อแม็กนะครับใส่เป็นล้อแม็กของ Oasis เป็นล้อแม็กลายออฟโรดแบบนี้นะครับและรัดด้วยยางของ แอม นะยาง แอม เป็นซีรีส์สามศูนย์ห้านะเป็นยาง เอ็ม ที นะเป็นยาง mud terrain เป็นยางดอกยางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะเหมาะกับการลุยออฟโรดนะครับพี่ๆด้านข้างนะครับยาวๆมาก็เก็บสีตรงนี้นะครับปกติเป็นสีเทากราไฟนะครับเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยแล้วก็ตัด ในส่วนของราวหลังคาด้านบนออกนะ signature เขาจะมีราวหลังคาถ้าเป็นตัว Wildtrak นะครับตัดออกแล้วก็ roll bar Sport A ตัดออกหมดเลยนะครับ มิติล้อนะครับเท่ากันหน้ายางเท่ากันเพื่อในการสับสับเปลี่ยนยางทำง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับไฟท้ายของเขา ถ้าเป็น Wildtrak ขับสี่เป็น Full แอล อี ดี นะได้หมดเลยแต่ถ้าเป็นขับสองจะได้แค่ก้อนบนก้อนล่างจะเป็น ไม่ได้ไฟนะครับ ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับด้วยคำว่า สี่คูณสี่ แล้วก็ใส่อะคริลิกคำว่า Ranger นูนๆขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนท่อนะครับเป็นปลายท่อออกข้างสอง สอง สองอันที่เรียกปลายท่อคู่ออกข้างนั่นเองนะครับของ เอช เค เอส เพื่อเสียงนุ่มๆเร้าๆนะครับเป็นการเดินท่อมาจาก ท่อ catch เลยนะครับเดินลอดใต้มาแล้วก็มีท่อพักกลางเป็นท่อสแตนเลสเดินมาทั้งเส้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของสนิมนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจรถออฟโรดแบบนี้นะครับทักเข้ามาได้กับอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งถึงสามปีซ้อนกับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่งทักเข้ามาได้ครับอยากได้รถออฟโรดแบบนี้นะครับเท่ๆแบบนี้ ให้เหมือนโซมิติแรปเตอร์แบบนี้ก็ทำได้นะครับเพียงแค่พี่ๆทักเข้ามานะครับอาจจะมีเจ้าหน้าที่ในส่วนของตัวไฟแนนซ์เนี่ยไปดูแลพี่ถึงบ้านนะครับเพียงแค่ใช้เอกสารเพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับเสร็จแล้วเมื่อวันอนุมัติรถผ่านแล้วก็เอารถมาแต่งกันพี่อยากแต่งแบบไหนอาร์ตมีตัวเลือกให้พี่ๆแต่งมากกว่าร้อยรูปแบบนะครับแต่งเสร็จแล้วพี่อยากให้ไปขับไปส่งหรือพี่จะมารับเองที่โชว์รูมได้ง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้พี่ๆได้ชมกันสำหรับสุดท้ายนี้ขอบคุณพี่ๆและสวัสดีครับ